ทิ้งเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องรอแถวที่สามให้เอาสับวางนะคะ กลีบแรกชั้นแรกตัดไปตรงกลางใส่ไปเลยตุ๊บ ตุ๊บอ่าสับวางแล้วก็ตัดทิ้งได้เลย ก็ลวดทำให้มันแหลมเหมือนบัว
อ๋อทำสองชั้น
เอาออกเลยนะคะ
แต่เป็นคนขึ้น
<laughs> นางนาคกะนางนพมาศกะ
อ่านไหมเนี่ย
นางนพมาศก็เหมือนคุณคิด หรือว่ายายนพมาศคนเดียว หรือว่าคุณทวดเอาเองคุณทวดไปบอกว่าหลายหลายหลายร้อยปี เฮ้ย
กล้ากินเลยเนาะ
ขี้มือทั้งนั้นเหรอ
ใจมันงามล่ำ
อ่า อ่า
เจ๊ก็พักในหม้อเลย
เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็มาเอาออกนะคะ ออกก็ต้องค่อยๆเหมือนเดิมอ่ะลงไป
อันนี้ตัดแบนนะคะอาจารย์
เจ้าตัดเลยเนอะเดี๋ยวต้องควักไส้ออก
แย่แน่เลย
นี่ดอกง่ายๆนะนี่พื้นฐานนะจ๊ะ
นี่
เนี่ยเจอกุหลาบเข้าไปแล้วหนาวนะจ๊ะ ถ้าทำส่งเป็นกระหล่ำอย่างวันนั้นจะหักคะแนน
<laughs>
ออกมาเหมือนปูเล่หมดเลย รู้จักไหมปูเล่
คืออย่าง
พืชตระกูลกระหล่ำ พืชตระกูลคะน้า ที่เขาเป็นดอกม่วงๆสวยๆเป็นช่อๆน่ะ
อ๋อ
น่า ที่เขาใส่กระถางแล้วกินได้นั่นน่ะ
ไม้ประดับ
ตระกูลคะน้า
อ๋อให้เอาข้างในออก
ข้างในออกสิคะเหมือนดอกบัวไง
ทำให้บางที่สุด
โอ้จำกันมาแล้ว ไม่เป็นไร
ข้างในเอา
อ่าก็โต๊ะน้ำ
น้ำพริกหยอด
อ่ายังยังต้องทำข้างในเหมือนบัวด้วย
ฮะ
อืมแปลงตั้งในแฮม
อ้าวบัวบัว บัวน้อยลอยกลางบึง
อือหือ
ออกเป็นเม็ดบัวทำไมอ่ะ
โอ้สงสัยต้องไปซื้อเพลงไทยโบราณมาเปิด
แหมมันตัวฟังมันตัวนี้
เดี๋ยวจะ
เออฟังไปด้วยไงจะได้อารมณ์
ใส่จงกระเบนเสื้อคอกระเช้าแฮะเนาะ
เนาะ ตีขิงด้วย
ทำจุกด้วย
เรือกันยาหลังคาใบ
ปะแป้ง
บัว
ร้อนก็ปะแป้ง
ฝนตกไม่รู้ แต่น้ำไหลมีแต่ขอก ตกก้นไป เอ๊ เทียบเทียบ
กูกูมาลองหันไปข้างหลัง
ฮะ
อืม
หลับเหรอ
<laughs>
อ่าอ่าเกือบดีเกือบดียังเหลือเม็ดบัวยังไม่ได้ฉลุ
จะสรุปเป็น
ฉลุเม็ดบัวหน่อยเนาะ เม็ดบัวหน่อยสิ ตั้งแต่มันเป็นดอกบัวนะ ค่อยๆทำไปใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ได้
ฉลุเหมือนตาเหมือนอะไร
ได้หรอกค่ะ
กะไปตองที่ก็สุดยอดแล้ว
ก็เลยให้อาปากเข้าไป
อืม
ทัดสูง
ขายที่ไหน
ทัดสูง
ขายยังอ่ะขอขายตัวได้ก่อน
โอ้อาจารย์คะ
หืม
หน้าตาเสียหมดมือก็เสียหมด มันเหลืออย่างดีทุกอย่างอะเดี๋ยวนี้
ต้องการสร้าง
เออ เออ เม็ด
โอ้ เม็ด
ไอ้ยังว่าล่ำมันเหลือสู
บอกเรือ
ไอ้ล่ำเหลือ เม็ดบัวบ่ได้หุยว่ะ
อืม
เอาละใครทำอะไรกันชาม
อ่าเป็น
ชายนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
เออโอ้ยขาด
อุ๊ย
ทำเป็นหูไปเลยไปได้ค่ะ
อ๋อ ทำทำให้มันมีตรงกลาง
เอาเอาพอละ
มันไม่
มี
ขี้
งาม
จุด
เกียจ
อ๋อ
ปวดแขน
เดี๋ยวให้กิ่งไปเอาประมาณ
ค่ะซุกลงไปสักสี่ห้าตุ่มซุกลงไปไหม
อ๋อให้ขอบขอบมันออกไปให้มันเหลือตุ่มตรงนั้น
วินเอากุญแจฝากไว้ที่บ้านฟ้าได้ไหม
นี่คือ อ่าใบตะกี้ดอกตะกี้ไปไหนล่ะ ลองเทียบกันสิบานหรือยัง
มันเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านหมดแล้ว
อีล่านี่เก็บลูกเอวไว้เอาไว้กะ
มันมีใครเอาแล้วอาจารย์
เจ้างานไปลงเสร็จแล้ว
มาว่าครูจำได้ เอ๊ะ อันนี้ของครู
ได้เดี๋ยวนะเอาไปบอกเขาจะพอกันเลย เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ
อ่าทำอะไรต่อดี
อ่า
นะจ๊ะ
ให้รอบนี้อาจารย์แค่นี้